ลุ้นกันต่อ นักร้องหนุ่มไม่คิดทำหมัน แม้ตอนนี้จะมีลูก 4 คนแล้ว ขึ้นแท่นเป็นคุณพ่อแฝดสี่เป็นที่เรียบร้อย สำหรับนักร้องหนุ่มบีม กวี ตันจรารักษ์ หลังออย อภิพร ภรรยาคนสวย เพิ่งให้กำเนิดลูกฝาแฝดหญิงอีกคู่ น้องไอวา - น้องอัญญา ได้ 18 วัน บอกเลยว่าครอบครัวตอนนี้ทั้งอบอุ่นและเต็มไปด้วยความน่ารักสุดๆ ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา 8 พฤศจิกายน 2565 พ่อได้ออกงานอีเวนต์ และได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ เรื่องลูกๆว่าตอนนี้มีลูกถึง 4 คนก็พอใจแล้ว ไม่ไหวแล้ว เพราะมีลูกก็ต้องมีเงินและใช้จ่ายอะไรมากมาย แต่ทางด้านของภรรยาบอกว่าไข่ที่เก็บไว้ยังเหลือและไม่อยากทิ้ง และเมื่อถามถึงเรื่องการทำหมัน พ่อเผยว่าไม่คิดทำหมัน เพราะยังไงแล้วก็รักเดียวใจเดียว และไม่ยุ่งกับใครแน่นอน เอาเป็นว่างานนี้ต้องมารอลุ้นว่าจะมีลูกแฝด 6 ไหมสำหรับบ้านนี้